คุณหมอคะหนูฟันไม่สวยเลยทำยังไงได้บ้างคะ มีคนไข้ถามมาเยอะนะคะ เรื่องฟันไม่สวย หมอคิดว่าความฟันไม่สวยของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น 1. คนที่ฟันบิ่นนะคะ การรักษาก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นกัน คนฟันบิ่นก็แก้ปัญหาได้โดยการอุดฟันนะคะ หรือทำวีเนียร์นะคะ อย่างที่ 2 ฟันที่ไม่สวย อย่างเช่นในเรื่องของสีฟันเหลืองเกินไปคล้ำเกินไปก็ทำแก้ปัญหาโดยการฟอกสีฟันนะคะ หรือการทำอุดฟันเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนผิวฉาบหน้าฟัน หรือทำวีเนียร์ อย่างที่ 3 รูปร่างของฟันหรือการเรียงตัวของฟันที่ไม่สวย อันนี้ก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอจัดฟันเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเรียงตัวฟันนะคะ 4 นะคะ ฟันหน้าห่างก็สามารถแก้ไขโดยการอุดปิดช่องว่างที่ฟันหน้านะคะ หรือการจัดฟันแก้ปัญหาการเรียงตัวของฟันให้ชิดกันมากขึ้น หรือสุดท้ายก็คือการทำวีเนียร์นะคะ ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของฟันห่างได้นะคะ อย่างที่ 5 ก็คือฟันสึกหรือว่าฟันหน้าดูสั้นนะคะ ก็แก้ปัญหาโดยการอุดปิดตรงปลายฟันนั้นนะคะ หรือทำเป็นครอบฟันหรือวีเนียร์ไปเลยก็ได้ค่ะ อย่างที่ 6 คือ เหงือกร่นนะคะ ปัญหาเหงือกร่นในฟันหน้าทำให้ฟันดูไม่สวย ฟันยาวขึ้นนะคะ แก้ไขปัญหาโดยการ อุดปิดให้เนียนตาขึ้นนะคะ ตรงบริเวณที่เหงือกร่นนะคะ หรืออย่างที่ 2 คือ ทำการศัลยกรรมนิดนึง มีการผ่าตัดดึงเหงือกขึ้นมาปิดตรงส่วนที่ร่นนั้นได้ค่ะ สรุปนะคะ ปัญหาคำว่าฟันไม่สวยเนี่ยมีได้หลากหลายมากเลย ตั้งแต่ฟันบิ่นฟันห่างนะคะเหงือกร่นนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยต้องใช้การวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์เป็นรายบุคคล เพื่อที่จะหาการรักษาที่เหมาะสมของแต่ละบุคคลค่ะ